สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วก็นั่งคุยกับท่านดรชวาลที่บางพระครับ ผมพาเด็กเยาวชนไปเข้าค่ายนะครับ เราเรียกว่า ห้องเรียนธรรมชาติพาไปชม ที่เขต อุทยานที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าที่บางพระ แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันถึงว่าเออจะทำยังไงแลกเปลี่ยนเรื่องของการอนุรักษ์การดูแลธรรมชาตินะครับ ตอนนั้น ท่านดรชวาลก็พูดถึงโครงการนี้นะครับ สมัยนั้นยังไม่มีกรมอุทยาน นะครับ แล้วก็สมัยนั้นยังไม่มีบริษัท true ครับ สมัยนั้นกรมอุทยานก็เป็นกรมป่าไม้สังกัดกระทรวงเกษตรนะครับ true ก็ไม่มีสมัยก่อนก็เป็นบริษัทเทเลคอมเอเชียนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปค้นคว้าประวัติศาสตร์ก็จะมานั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วโครงการนี้มันเป็นมาได้ยังไงที่เป็น true กับกรมอุทยาน ผมก็เลย เล่าให้ฟัง สักหน่อยว่าก็ได้เริ่มต้นทำกันมานาน เชียงใหม่เชียงดาวเชียงดาวผู้ถ่ายเล่าว่าจุดนี้นะครับ ท่านไปดูปีหนึ่งก่อนที่จะได้ถ่าย ไปเฝ้าดูว่า ดอก กุหลาบพันปีเนี่ยมันจะออกจะออกตรงนี้ แล้วก็จะมียอดดอยเป็นแบ็คกราวด์ท่านไปดูไว้หนึ่งปี แล้วท่านก็ ขึ้นไปฟัง ถึงได้ถ่ายรูปนี้ ก็เหมือนอย่างที่ท่าน รองอธิบดีได้พูดนะครับ หรืออย่างเนี้ยก็เช่นเดียวกันเนี่ย กวางผา ที่ม่อนจองเนี่ยก็มันก็เป็นเสี้ยววินาทีที่ถ่ายได้ บางทีก็ถึงรอเป็นปีก็ถ่ายไม่ได้ นะ หรือว่าสิ่งที่ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวคุณกิติยานจะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ความรู้สึก เวลาที่คุณกิติยานได้ไป พบเสือนอนอยู่บนต้นกลาง ท่านรู้สึกยังไง แล้วท่านถ่ายยังไง แล้วท่านไปนัดเสือมาได้ยังไง อะไรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็น ประสบการณ์ เป็นความตื่นเต้นสำหรับคนที่ ชอบสัมผัส ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่จะได้นะครับ ได้ทั้งความประทับใจสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย true ก็อยากจะสื่อความหมายไปให้เยาวชนให้ประชาชนได้ เห็นได้ตระหนักนะครับ คนที่ไม่ได้เห็น ได้พบเห็นก็อาจจะมีความรู้สึก หวงแหนในทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ที่มีค่าของบ้านเราที่อยากจะอนุรักษ์นะครับ หรือคนที่เห็นแล้วก็ จะเป็นการตอกย้ำให้เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญนะครับในสิ่งเหล่านี้ครับ